กู้คลิปใน TikTok ที่เรากดลบไปทำได้ง่ายๆ ค่ะก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านนะคะ ในวันนี้อยู่กับเรา Raiwin YouTube ค่ะ ซึ่งในวันนี้ก็จะพาทุกๆท่านมากู้คลิปวิดีโอใน TikTok กันนะคะ เป็นกรณีที่เราเผลอลบคลิปหรือว่าลบคลิปไปนั่นเองนะ ซึ่งวิธีการนะคะ อันดับแรกให้เราเข้าไปที่ TikTok กัน จากนั้นนะคะให้เราไปที่โปรไฟล์ด้านล่างขวามือ จิ้มเข้าไป จากนั้นนะคะให้เราไปที่ขีดสามขีดมุมบนขวามือ เลือกการตั้งค่าและความเป็นส่วนตัว จากนั้นให้เราไปที่ศูนย์กิจกรรม ศูนย์กิจกรรม กดแตะเข้าไปค่ะ จากนั้นนะคะเราจะเห็นคำว่าพึ่งลบ นี่นะ จะเห็นคำว่าพึ่งลบให้เรากดแตะเข้าไป ปั๊บ จากนั้นเราก็จะเห็นคลิปวิดีโอที่เรากดลบไปนะคะ ซึ่งคลิปที่เรากดลบไปแล้วผ่านไปหนึ่งเดือนจะไม่สามารถกู้คืนได้ แต่คลิปที่เราจะสามารถกู้คืนได้นั่นก็คือคลิปที่เรากดลบไปภายในหนึ่งเดือน ก็คือยังไม่เกินหนึ่งเดือนนั่นเอง อ่ะ จากนั้นนะคะก็ให้เราเลือกคลิปวิดีโอที่เราต้องการจะกู้คืน ของน้ำก็จะเป็นคลิปนี้เนาะ จากนั้นเราก็จะเห็นคำว่ากู้คืน กู้คืน ก็ให้เรากดกู้คืน และก็ก็อ่ะแล้วก็กดคำว่ากู้คืน ปั๊บ ทีนี้ทุกคนก็จะขึ้นกู้คืนแล้ว จากนั้นย้อนกลับ ย้อนกลับ ย้อนกลับ ทุกคนก็จะเห็นคลิปวิดีโอที่เราทำการกู้คืนมาเมื่อสักครู่นะคะ รีเฟรชไปหนึ่งถือนี่ ก็จะมาโผล่หน้าโปรไฟล์ของเราเช่นเดิมแล้ว เห็นไหม สำหรับวันนี้นะคะ ก็ต้องขอตัวลาท่านผู้ชมไปก่อน ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชม สวัสดีค่ะ